สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบิดสันแน็คนะครับ ที่จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับชม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาชมมาเดินดูคลองน้ำนะครับชม ที่บริเวณโรงเรียนนะครับชม นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กองขยะชมนี่กองขยะใหญ่ชม นี่เหมือนเดิมชม ตรงนี้ก็เขาก็มาขุด มาถางหญ้าถางอะไรออกนะครับ เขามาขุดคลองใหม่ชมดูนะครับ นี่นะครับก็แต่ก่อนตรงนี้ก็จะมีพวกต้นหญ้าต้นอะไรมาเกิดนะแต่ว่า อ่าเขามีคนมาถางเอารถแบคโฮมาถางออกนะครับ นะครับ น้ำก็ไหลไม่ค่อยสะดวกนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับ นะครับ โล่งดีสมโล่งดีนะทางออกก็โล่งดีนะครับ นี่ น้ำก็จะเป็นที่ ที่สลีดนะที่สีดนะ นี่นะครับก็จะขุดไว้ตรงนี้นะชมนี่นะ ก็ไม่ได้พาคุณผู้ชม ถ่ายดูแบบนานนะนะ เดี๋ยวที่บ้านเอาไว้ก่อนชมที่บ้านนะแต่บ้านนี้จะพาชมมา ชมที่โรงเรียนก่อนนะชม นี่นะชม ด้านนู้นเขาก็มีการ ทำสวนเนาะทำสวนสวนของเขาก็ทำมานานแล้ว นะชม โอ้ต้นจีกาชม ผลสุกก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ นี่นะชม ผมไม่ได้ถ่ายชมได้ดูกันนี่ชมเขาขุดนะชมมันลึกมากเลยนะ นี่นะครับประมาณนี้ชม น้ำก็ไหลไปฝั่งนั้นนะเวลามันไหลนะชมนู่น นะครับชมเป็นคลองน้ำนะครับชม มันสูงสมสูงเลยนะ เหมือนผมขึ้นมาอยู่แบบ ด้านบนนะครับอู้เห็นด้านนู้นหรือเปล่า บรรยากาศก็ฝนเพิ่งตกลงไปนะครับไม่หนัก นะครับผู้ชมดู นี่นะครับเป็นคลองน้ำนะครับ เพราะว่ามันต้องมีป่าแน่ๆครับ นี่นะครับน้ำในคลองนะครับ ก็จะไหลแต่มันมันขุดไม่ค่อยดีนิดหนึ่ง นะครับทำให้แบบมันดูไม่ค่อย เอียงนิดหนึ่งนะครับสวนมะนาวก็ ต้นมะนาวก็หายไปสองสามต้นนะ นี่นะครับ ระวังนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็ระวังตกคลองนะครับ เพราะว่ามันต้องมีป่าไม้ใสอยู่ในแนวมีสะพานนะครับ มีสะพาน โอ้ ดินแบบโลมมากครับ โอ้สะพานยังไงวะเนี่ย เอาที่วางรองเท้ามาทำเป็นสะพานอุ้ยอุ้ยสม ระวังนะสมมันจะตกนะ ตรงนี้ก็เป็นที่หมักปุ๋ยสม ที่หมักปุ๋ยนะ นะครับ เขาก็จะขุดดินไว้ตรงนี้นะ นี่นะครับประมาณนี้ชม ก็ ด้านบนอู้เห็นด้าน เห็นบรรยากาศด้านนอกหรือเปล่าชมด้านนอกนะ บรรยากาศด้านนอกใช่ไหมนะ ก็ขุดดินไว้ฝั่งนี้นะชม เรามาดูกันนะชม โอ้ปวดแขนหรือเปล่าชม นะครับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยถ่ายคลิปนิดหนึ่งนะครับขออภัยนะครับผม นี่นะครับผม โอ้แบบสูงแบบเห็นวิวด้านนอกด้วย อู้น้ำครับผม น้ำล้นสายนะดู ล้นสายนะ ของก็ยังขุดไม่ค่อยดีนิดหนึ่งนะครับผมก็จะปรับปรุงใหม่นิดหนึ่งนะครับ โอ้ผมสามารถข้ามได้ครับ เดี๋ยวจะข้ามให้ดูสมอู้ตกคลองมันลึกนะ โอ้สม ข้ามได้ครับ นี่ครับ ก็จะพาเดินดูเรื่อยๆสม นี่กับตรงนี้ก็ มีเด็กมาเล่นเนาะสม โอ้มืดนะสมขออภัยนะ นี่มีท่อน้ำมันแตกนะ โอ้ไม่สม ท่อน้ำนะ เขาขุดจนท่อน้ำมันขาดมันแตกกันนะสม จนท่อน้ำมันรั่วออกเลย นี่นะครับขุดไม่น่า โอ้ก็จะขุดถึงนู่นนะสม โอ้ยหมดแขนหน่อยสม บรรยากาศสนามบาสนะสมสนามฟุตบอลนะ เพราะว่ามันต้องมีปลามาใส่อยู่ในน้ำใสมากสมดู นี่สม ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่นะครับสมเดินเห็นไหม ไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่นะครับสม เพราะว่าคลองเห็นแล้ว เขาก็มีการขุดแบบไม่ขุดไม่เหมือนกันนะครับสม สนามบัสก็ เหมือนมันจะพังแล้วครับ นี่ มันสนามบัสนี่มันแบบ ขรุขระนิดหนึ่งสมดู น้ำขึ้นมาทางด้านบน นะครับท่อน้ำนะครับสม ท่อน้ำก็ขุดกันมานะครับ ก็ดูด้วยเกียงนิดหนึ่งนะครับสม นู่นไปถึงนู่นนะนะสม ก็ประมาณนี้สมก็ได้พาสมเดินดูบรรยากาศในโรงเรียนนะครับสม ใครอยากให้ผมถ่ายดูดูบรรยากาศในโรงเรียนแบบเต็มๆเลยนะก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะ มีโอกาสหน้าจะถ่ายให้ดูนะครับ ผมจะไปถ่ายที่บ้านก่อนนะค่อยมาถ่ายที่โรงเรียนนะครับน่าจะวัน เสาร์อาทิตย์หน้าหรือเปล่ายังไม่รู้นะ รอดูก่อนนะครับ ไม่วันพรุ่งนี้นะครับ เขาว่างกว่าวันพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศในโรงเรียนก็ประมาณนี้สมมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ บรรยากาศดีวันนี้สมฝนก็ตกไปนะครับผม เหนื่อยมากตรงนี้ก็ ฤดูฝนนะครับก็ หญ้าก็เกิดเยอะสมในช่วงนี้นะครับผมหาหญ้าให้วัวมันก็ยากนะครับ โอ้ครับมาถึงตรงนี้แล้วสม เห็นใบไม้ปะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าก็จะ ถ่ายให้ดูนะสมถ่ายรีวิวโรงเรียนให้ดูนะสม เห็นหัวผมไหมสม มีบางคลิปที่มันไม่เห็นหัวผมนะ ถ่ายคลิป อะไรไม่เห็นหัวนะ โอ้ยหามาสม เพราะมันตรงนิดแน่ๆสมเห็นไหมนะสม ก็ประมาณนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าสามีก็บ๊ายบายขอบคุณรับชมนะสม นี่นะครับ เราก็มีสะพานเดินข้ามไปตรงนี้นะ เราสามารถไปภูเขาได้ อันนี้ภูเขานะเราเล่นนะครับ ภูเขาเขาเข้ามาขุดนะแบ็คโคนะครับ แบ็คโคเล็กๆเข้ามาขุดนะ นี่มะนาวนะสวนมะนาวนะ หญ้าก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะสม เม็ดดิ่ง นิดหนึ่งนะสม โอ้แกเอาปุ๋ยมาไว้ตรงนี้ไว้ เป็นพวกเศษผักเศษอะไร มะนาวก็ออกผลนะครับออกผลดีนะ นี่นะครับ นี่นะครับออกผลดี นี่นะครับ พวกโรคป่าสม กินได้สม นี่นะครับกินได้นะครับ เดี๋ยวหาลูกมันก่อนนะครับมันกินได้ ใครไม่เคยกินนะครับมันกินได้นะ อืม มันจะหวานนะครับหวานมากเลยนะ อย่าไปกินมั่วสม เหมือนครั้งก่อนผมจัดมะนาวไปสม เกือบท้องเสียนะ ก็อย่าไปหาจัดมั่วๆสม กำลังออกแบบ ดอกสมเห็นไหม สวยๆสม โอเคทำให้ก็เจอกันคลิปหน้าทำให้ก็บ๊ายบายผมรับชมครับผม